สนับสนุนรายการโดยน้ำพริกพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน มีห้ารสชาติ ติดต่อสั่งซื้อที่เพจพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ ห้า หก หก สาม ห้า พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน <laughs> ย้อนรอยเรื่องเล่า ตอนนี้พี่ขวัญน้ำมันพรายอยู่ในสายของเราแล้วฮะกับเรื่องระหว่างทาง สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เนตรสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยครับ
เสียงนุ่มลึกสุขุมเหมือนเดิมนะพี่ <laughs> เอ
<laughs> เช่นกันครับพี่พี่พี่เนตรก็เสียงหล่อเหมือนกันเสียงก็น่าฟังเหมือนกันครับ
อ โอ้โห อันนี้ไม่ไม่ได้เฟกหรือไม่ได้อะไรเลย ผมฟังเสียงพี่ขวัญแล้วผมรู้สึก รู้สึกขนลุกอะกับที่แบบไอดอลของเราที่เราเคยฟังรายการที่เขาจัดรายการมาเราฟังมาตลอดพี่ป๋อง เอ่อป๋าออสเออแล้วก็พี่ขวัญแล้วก็เอ่อพี่โก้พิ้วอะไรเงี้ย ไม่นึกว่าวันหนึ่งจะจะได้คุยกันทางโทรศัพท์แบบนี้แล้วก็ออกอากาศด้วยแล้ว และที่สำคัญผมเป็นคนจัดรายการพี่ขวัญเป็นคนโทรมาเล่าเนี่ยเออ อันนี้มัน
ยินดีเลยครับยินดีเลยครับ
มันเป็นเรื่องที่เรารู้สึกแบบ เออนะรู้สึกว่าเราได้คุยกับไอดอลหลายๆคนนะไม่ว่าจะเป็นพี่แจ็คพี่ป๋อง
ขอบคุณขอบคุณครับ
หรือใครหลายๆคนก็คือไอดอลของผมแหละฮะเออคือรุ่นพี่ที่เบิกทางให้รุ่นน้องได้เดินในทุกวันนี้นะฮะพี่นะ
ครับ
ก็ขอบพระคุณจริงๆ
โอ้ขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณเช่นกันที่ให้เกียรติรายการนะครับ
ครับผม อ่ะพี่ขวัญมาวันนี้ชื่อเรื่องเนี่ยได้เกริ่นไว้ในอ่าในใน เอฟ เอ็ม และเออในในช่องของพี่ขวัญและเออนะฮะชื่อเรื่องว่าระหว่างทางเรื่องนี้เป็นยังไงครับพี่ขวัญ
ครับ ระหว่างทางระหว่างทาง
เชิญเลยครับพี่
คือเรื่องนี้เป็นเรื่องของ ผมไปฟังมาจาก ศิลปินยุค เก้าสิบ ท่านหนึ่งนะขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อเขานะครับเพราะว่าพี่เขาขอไว้นะครับ คือเรื่องนี้ครับเป็นเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าเป็นคนรู้จักกันนะครับของพี่เขา ย้อนกลับไปเรื่องนี้น่าเกิดขึ้นประมาณสักเกือบสามสิบปีแล้ว
ครับ
นะครับเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องของพี่คนหนึ่งที่เป็นหน้าที่ของ ของของเอางี้เป็นหนึ่งใน สมาชิกของกองกองหนึ่งก็คือเหมือนกับทำโฆษณาถ่ายโฆษณา
อืม
ทางทีวี
ครับ
ก็จะมีฝ่ายกล้องฝ่ายทีมฝ่าย location ฝ่ายประสานงานฝ่ายผู้จัดการกองอะไรอย่างเงี้ยครับ แกเป็นเป็นคนดูแลในเรื่องราวของผู้จัดการของกองถ่าย นะครับแล้ววันนี้ครับคือด้วยความที่ผู้การถ่ายก็จะตามกองไปเรื่อยๆมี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 ไปถ่ายทำโฆษณาที่ไหนก็แล้วแต่อะไรเงี้ยครับ ก็จะแบบมักจะไปด้วยเสมอเสมอ
พี่พี่ขวัญครับพี่ขวัญขอโทษทีพี่
แต่คราวนี้ครับ ค่ะ
เสียงเสียงเบาไปนิดหนึ่งพี่ขอโทษที
จ้ะ เสียงเบาใช่ไหมครับเสียงเบาใช่ไหมฮะโอเคดังขึ้นไหมครับดีขึ้นไหม
เออครับพี่ อ่าอย่างนี้ฮะอ่าได้ครับได้ครับ
นะครับด้วยความที่แบบว่า แกจะต้องติดตามกองไปอยู่เสมอเสมออะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยวันนั้น จำได้ว่า กองนี้ต้องไปถ่ายที่จังหวัดทางภาคใต้แต่แต่ที่จังหวัดไหน
อืม
อะไรอย่างไรเนี่ยผมจำจังหวัดไม่ได้
ครับ
ครับ แต่ว่ามันมีงานซ้อนกัน มันมีงานซ้อนกันอยู่สองกอง
อืม
นึกออกใช่ไหมครับ
ครับ
เออบริษัทเนี้ยด้วยความที่ต้อง เอาเงินไปจ่ายลูกน้อง เอานู่นเอานี่ไปจ่ายสวัสดิการกองอะไรเงี้ยซึ่งสมัยก่อนเนี่ย เรื่องของธนาคารเรื่องของแบงก์มันไม่เหมือนสมัยนี้โอนเข้ากันแหละแบบออนไลน์อะไรเงี้ยง่ายใช่ไหมฮะ
ครับ
ทีเนี้ย พี่คนเนี้ยเขาต้องไปด้วยแต่มันซ้อนกันสองกองก็เลยไปที่อื่นก่อนแกก็เลย ตื่นแต่เช้าแต่ว่าคืนนั้นเนี่ยก่อนที่แกจะเดินทางเนี่ย เผอิญเผอิญลูกค้าซึ่งเป็นลูกค้ารายใหญ่เขาจัดเลี้ยง ตัวเองก็ต้องไปด้วยครับ
ครับ
ตัวเองก็ต้องไปด้วยก็ต้องไปปาร์ตี้ลูกค้ากว่าจะกลับมาบ้านก็นอนแบบ ดึกแล้วแกก็เลยตัดสินใจครับกลับมาบ้านปุ๊บอาบน้ำถ้าไม่นอนครับ ขับรถไป ขับรถไปเอง ก็ขับไปเรื่อยครับขับไปเรื่อยฝืนนอนง่วงนอนจนแบบจนตัวเองไง ไปถึงที่ location ถ่ายทำนะครับพอไปถึงเสร็จปุ๊บก็ประมาณสักน่าจะถึงมาสักบ่ายๆมั้งฮะ
ครับ
พอไปถึง location ปุ๊บเขาบอกว่า สถานที่ location ที่ถ่ายทำเนี่ย มันมีมันมีความแปลกอยู่
อืม
คือเหมือนกับกองโฆษณากองเนี้ย ต้องไปถ่ายที่ location ของ ของบ้านร้างเก่าหลังหนึ่งครับ
ครับ
นะครับเดี๋ยวจะครู่นะครับ
ครับ
ของ location บ้านร้างเก่าหลังหนึ่งเนี่ย แล้วปรากฏว่า เขาไปครับเขาไปถึงเนี่ยสิ่งที่แปลกก็คือมันอึมครึมมันเข้าไปในป่า ซึ่งเป็นป่าเหมือนกับเป็นสวนปาล์มครับ
อืม
เออ แล้วไอ้โฆษณาตัวเนี้ยมันก็ต้องเกี่ยวกับผีผี
ครับ
location มันก็เลยแบบมันต้องอย่างนี้นึกออกใช่ไหมฮะ
อา
มันต้องประมาณเนี้ยมันต้องแบบมีความน่ากลัวมันต้องแบบ อะไรอย่างเงี้ยครับ อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พอไปถึงปุ๊บเขาก็ไม่คิดอะไรก็ขับเข้าไปกูมาถูก location ไหมวะ นึกออกใช่ไหม
อืม
มาถูก location ไหมซึ่งสมัยนั้นไม่มี จี พี เอส ไม่มี จี พี เอสไม่มีไม่มี
ครับ
ไม่มีแมปไม่มีอะไรเลยครับ
เออ
แล้วปรากฏว่าแกก็ แกขับไปพอขับเสร็จปุ๊บแกก็ เข้าไปถึงเข้าไปถึง location ระหว่างเดินเข้าไปครับคุณผู้ฟังพี่เนตรอยากให้นึกถึง
อืม
อยากให้นึกถึงครับนึกภาพตามนะ ระหว่างทางเข้าไปจอดปุ๊บรถเข้าไปไม่ได้ต้องเดินผ่านซุ้มต้นปาล์มที่มันขึ้นสองข้างทางครับ
ครับ
ครึ้มเลย
โอ้โฮ
ครึ้มเลยครึ้มแบบครึ้มแบบ
เออ
ขนาดไปตอนบ่ายๆอ่ะเอ๊ะรู้สึกว่าทำไมมันดูเหมือนตอนเย็นวะอ่ะเข้าไปเดินไปเรื่อยๆก็ ถามคนแถวนั้นครับเอ๊ะมีกองถ่ายมาถ่ายทำตรงไหนหน้าเนี่ยมีชาวบ้าน ที่ทำสวนปาล์มเขาบอกว่าเนี่ยข้างในครับข้างในอะไรเงี้ย เขาก็เดินไปเรื่อยเดินไปถึงไปถึง location ก็บ่นกับน้องๆว่าโอ้โห มึงก็ใจเลือกกองถ่ายเนาะสถานที่เนาะ มายากให้เกินนี่อะไรบ่นอะไรเงี้ย
ครับ
ก็นั่งดูถ่ายทำไปก็เพลีย ก็แอบงีบไปครับ แอบงีบไปในกลางกองเลย
อืม
ด้วยความที่เหนื่อยเดินทางมาตลอด เสร็จครับปุ๊บสะดุ้งตื่นมา พี่เนตรทุกท่านครับ มันมืดแหละ
อืม
เอ้าตกใจเอ้า หลับไปขนาดนี้ถามน้องในกองเอ้ามึงไม่ปลุกกูอ่ะ อ้าวก็เห็นเจ๊หลับสบายเห็นเจ๊หลับอยู่ก็เลยแบบเออไม่กล้าปลุกอะไรเงี้ย โอ้โหตายแล้วต้องมีงานต่อเนี่ย พรุ่งนี้มีงานที่กรุงเทพต่อด้วย
อืม
เออก็เลยตัดสินใจจะกลับคืนนั้น
ครับ
รีบจ่ายลงจ่ายเงินอะไรเงี้ยครับ จ่ายเงินกองวุ๊บ ทีเนี้ย แกกลับออกมา แกออกมาคนเดียวด้วยความลืมเข้าใจไหมพี่เนตร
ครับ
คนเราอ่ะรีบด้วยความลืมก็คือเผลอเดินมาคนเดียวพอเดินมาระหว่างทางเนี่ย มันมืดสองข้างทางเดินมากลางทางนะครับ
เออ ๆ
จำได้ใช่ไหมที่มีต้นปาล์ม
ต้นปาล์มอืม
ที่สูงสุดกันอยู่อ่ะอ่ะ
ครับ
นึกขึ้นได้ว่าเอ้า กูมาคนเดียวนี่หว่า ไอ้ครั้นจะเดินกลับไปตามน้องเดินกลับไปก็กลัว จะเดินต่อไปก็กลัวนึกออกใช่ไหมเป็นคนกลัวผีอยู่แล้ว
ครับ
ทำไงนาทีนี้ยืนอยู่กลางสวนปาล์มนึกขึ้นได้ ตั้งใจไปต่ออีกหน่อยเดียวไม่ไกลมาก จะถึงรถแล้ว กั้นใจครับเดินคนเดียวครับ ไฟจงไฟฉายก็ไม่มี มีแต่แสงกองที่ห่างๆมันสว่างสว่างบ้างแต่ไม่สว่างมากอะไรเงี้ย
ครับ
เขาก็เดินกลับมาครับ ระหว่างนั้นเนี่ยเขาก็เห็นว่า มีคนนะครับยืนอยู่ข้างทาง เป็นเงาสีดำๆเขาก็นึกว่าแบบ
อืม
ชาวสวนปาล์มมาทำอะไรก็ยังอุ่นใจเนาะ ว่าเป็นพี่น้องชาวสวนปาล์มก็ยังคงทำทำงานอะไรอยู่บ้างอะไรเงี้ย พอเดินไปใกล้ๆจะถึงร่างนั้นกำลังจะจะตะโกนถามว่าเหมือนกับจะหาเพื่อนคุยระหว่างทางนะ
เออ ๆ
ก็ถามว่าเอ้าพี่ยังไม่กลับเหรอคะยังทำอะไรกันอยู่ทำอะไรกันอยู่ครับตื่นตื่นไม่กลับเหรอคะอะไร เงียบ
อืม
ร่างมันไม่ตอบกลับครับ
ครับ
พอเดินใกล้ๆถึงปุ๊บพี่คนเนี้ยเขานึกว่าทำไมวะมันไม่ตอบกลับกูวะยิงเหลือเกินช่างมาเถอะพอเดินไปใกล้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 ๆจะถึงเงาเงานั้นที่ยืน
เออ
จู่ๆครับพออีกไม่กี่ก้าวจะถึงเงานั้นนะครับด้วยความมืดมันก็เห็นเป็นเงาเงานั้นครับจู่ๆก็ปีนขึ้นต้นปาล์ม
เออ เฮ้ย ครับ
คือปีนนึกนึกภาพเหมือนนินจา
เออ เออ
เงานินจาที่กระโดดปุ๊บขึ้นต้นไม้ปุ๊บหายเลยเออก็ตกใจเฮ้ยตาฟรีตาตาฝาดเฮ้ยอะไรวะอะไรวะจะถอยหลังหนีใจก็กล้ากลัว
อืม
ด้วยความกลัวจัดก็เลยเฮ้ยที่เราเห็นอะไรคนไม่ใช่เดี๋ยวเมื่อกี้เราเห็นคนนะแล้วปีนขึ้นต้นปาล์มอะไรไงเสร็จปุ๊บก็เลยตัดสินใจว่าเห็นรถจอดอยู่ข้างหน้าเนี่ยอีกประมาณสักยี่สิบเก้าเนี่ยก็จะถึงรถแหละก็เลยกั้นใจอยู่วิ่งขึ้นไปรถไปไปขึ้นรถครับนึกออกใช่ไหมครับ
ครับ
วิ่งกั้นใจไปขึ้นรถเสร็จปุ๊บขึ้นรถปุ้งปิดประตูปิดประตูขึ้นรถสตาร์ทรถได้แต่ตลอดสตาร์ทรถเนี่ยไม่รู้อะตอนนั้นเนี่ยพยายามจะออกจากตรงนั้นก่อนจะพยายามจะออกจากตรงนั้นก่อนขอให้ออกจากตรงนี้มาก่อนอะไรเงี้ย
อืม ๆ
พอสตาร์ทรถได้ขับรถถอยปุ๊บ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 เลยรีบออกรีบออกเสร็จปุ๊บออกมาเจอพื้นที่ถนนก็เจอตัวเมืองแต่ด้วยความที่แปลกมากคือเขาบอกว่าทำไมวันนั้นน่ะเขาขับเข้ามาตัวตัวเมืองมันดูเงียบจังอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันดูเงียบจังวะอะไรเงี้ยดูนาฬิกาเอ้าก็มันห้าทุ่มแล้วนี่
อ๋อ ๆ
ต่างจังหวัดห้าทุ่มอำเภออำเภอหนึ่งเขาไม่ได้เขาเขาบอกอำเภอผมจำไม่ได้ขออนุญาตผมผมไม่พูดถึงแล้วเนาะ
ครับ
นะครับเสร็จปุ๊บเขาก็เอ้าอ๋อมันห้าทุ่มแล้วตาหวังก็มันก็เนาะก็เป็นอย่างนี้แหละวิถีชีวิตของคนต่างจังหวัดยิ่งสมัยก่อนได้สามสิบกว่าปีที่แล้วอะไรเงี้ย
อืม ครับ
มันก็อ๋อโอเคโอเคอะไรเงี้ยก็ขับมาเรื่อยๆครับขับมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเขาบอกว่าเขาขับมาเนี่ยน่าจะเข้าเขตชุมพรนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับและเส้นชุมพรกับเส้นนั้นนะครับที่จะมุ่งหน้ามาถึงประจวบมันจะเป็นทางตรงยาวเลย
ครับ
ทางตรงยาวๆเลยแกก็ขับมาแต่โอเคเขาบอกรู้สึกว่ารู้สึกตัวตอนนั้นดูนาฬิกาเนี่ยน่าจะประมาณสักตีสองมั้งนะ
อืม
แกมีนัดพรุ่งนี้สิบเอ็ดโมงเช้า
ครับ
ที่กรุงเทพแต่จะกั้นใจอะจะขับไปถึงกรุงเทพเลยเดี๋ยวง่วงก็จอดแวะปั๊มแวะอะไรเงี้ยแต่ร้านนะแกรู้ว่าแกไม่ไหว
อืม ครับ
แกไม่ไหวจะทำไงดีระหว่างทางก็มืดไปหมดเลยมันก็เส้นยาวๆปั๊มก็ไม่มีอะไรก็มีตอนนั้นก็ยังไม่แบบเจริญเหมือนขนาดนี้เนาะ
อืม ครับ
สมัยก่อนเสร็จปุ๊บแกก็เห็นเป็นไฟถนนครับแล้วก็มีตึกตึกหนึ่งจอดสว่างอยู่ซ้ายมือ แกก็เลยตัดสินใจ เลี้ยวรถ เลี้ยวรถฟูด เข้าซ้ายมือก็ไปจอดอยู่หน้าตึกอาคารพาณิชย์ประมาณสักสี่ห้าคูหา
อืม
เรียงกันอยู่
ครับ
แกก็เลยไปจอดปุ๊บแกก็ เปิดแอร์ครับ แล้วแกก็ลดกระจกลง แล้วแกก็เอาว่าแป๊บนึง ล็อกรถ ก็เผลอหลับไป
อืม
ด้วยความที่ไม่ไหวครับ แล้วระหว่างนั้นเนี่ยแกก็หลับไป
ครับ
หลับไปเรื่อยๆหลับไปเรื่อยๆ แกก็ ฝันครับ
อืม
ฝันว่า แกไปอยู่ท่ามกลางเด็กๆเต็มไปหมดเลย เด็กๆแบบจากไหนก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย
อืมอืม
มาเล่นกับแกมาแบบหยอกล้อแกเดินไปไหนก็มีเด็กน่ารัก
ครับ
มีแต่เด็กตัวอ้วนๆน่ารักน่ารักเนี่ยเต็มไปหมดเลยฝันแบบเด็กหัวเราะที่คักเล่นกับแกหมดเลยเนี่ย สักพักหนึ่งก็ปรากฏว่า ระหว่างที่แกเล่นกับเด็กๆเนี่ยในฝันนะครับแกก็เห็นว่ามุมห้องเนี่ยมีเด็กคนนึงนั่งหันหลังอยู่ นั่งหันหลังให้แกซึ่งต่างจากเด็กคนอื่น ไม่พูดไม่จาอะไรกับแกเงี้ยแกก็เอ้า
ครับ
เป็นจุดสนใจครับแกก็เดินเดินเข้าไปหาเด็กคนนั้น
อืม
ก็ถามว่าหนูหนู เป็นไรลูกทำไมไม่มาเล่นกับเพื่อนๆอะไรเงี้ย เข้าไปแกกำลังจะจับไหล่ จับไหล่เด็กคนนั้นครับพอจังหวะจะเอามือไปแตะไหล่ปุ๊บ เด็กคนนั้นหันมา แม่เรียกแม่
อืม
แม่แต่ที่แปลกก็คือเด็กคนนั้นครับ ลูกตาไม่มี
เอ๊ย
หันมาเป็นตาโบครับ
ครับ
แกก็สะดุ้งสะดุ้งตื่นปุ๊บเฮ้ย ฝันแล้วนี่กู ตกใจตื่นมาในรถแกก็อ่ะ อะไรวะ เด็กที่ไหนวะ น่ากลัวเลยเอาโทษนะน่ากลัวชิบหาย
อืม ครับ
ตายแล้วกูกี่โมงเนี่ยดูนาฬิกาเอ้า ก็ประมาณสักตีสองครึ่งเอง หลับหลับไปแค่ครึ่งชั่วโมงอย่างเนี้ย อ้าวอีกหน่อยแล้วกันแต่ก็จะเอนหลังอีกหน่อย
อืม ๆ
ก็กะว่าสักประมาณสักชั่วโมงนึงก็จะลุกอะไรเงี้ยแต่ดูนาฬิกาแล้วก็แค่ตีสองครึ่งเอง
ครับ
ก็ หลับต่อครับ หลอกให้หลับต่อกำลังเคลิ้มเข้าภวังค์ จู่ๆเนี่ย มีความรู้สึกว่า คือแกครับนอนอยู่ตอนอยู่ในภาพคนที่แบบว่า
อืม
อิริยาบถเอนหลังติดเบาะนั้นก็ปรับเบาะไปใช่ไหมฮะ
ครับ
แกลองที่จะเคลิ้มแกก็คว้าคว้าคอนโดคอนที่เลย เหมือนที่จะหาน้ำดื่มครับแกจะมีขวดน้ำมีขวดก็คำคำคำไปแรกจับเจอขวดน้ำก็ ผมไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่านะแกเล่าให้ฟังว่าแกเกลียดลืมตาแกก็เลยจับขวดน้ำแกก็มือเปิดน้ำไปยกน้ำดื่ม ครั้งที่หลับตาอยู่นะครับ
ครับ
อารมณ์เหมือนคนเพลีย
อา
แล้วแกก็ ปิดไฟก็วางไว้ที่เดิมที่ที่วางแก้ว แกก็มือแกก็ผายไปข้างๆแกก็นอน ตอนนี้แกก็คำคำคำหานู่นหานี่ดูอะไรเงี้ยจับจับจับอ๋อขวดน้ำตรงนี้ ของกินขนมที่ซื้อมาก็อยู่ตรงนี้เอาเคลียร์อยู่ไม่นั่งอ่ะโอเค
อืมอืม
คำไปเนี่ยจู่ๆเนี่ยครับแกมันเคิมเคิมหลับ แกก็ปรากฏว่าเฮ้ย สิ่งผิดปกติก็คือแกคำไปเห็นแกคำไปรู้สึกว่า อะไรนุ่มๆวะ
ครับ
ทั้งที่ไม่ลืมตานะครับ
อา
เขาพยายามนึกทบทวนว่า มันคืออะไรวะ ขนมก็เจอแล้วน้ำก็เจอแล้ว กระเป๋ามันก็ไม่น่ามาอยู่ตรงนี้อะไรมันนุ่มๆนิ่มๆคำคำดูคำดูปรากฏว่าไอ้สิ่งที่เขาคำคำนะครับ มันขยับได้
โอ๊ย
เขาก็สะดุ้งเฮ้ย อะไรอ่ะ ระหว่างนั้นครับ แกก็ลืมตา ลืมตาแบบ ค่อยๆลืมตาขึ้นมาครับ แวบแรกเลยคือแกก็เอียงหน้าไปดูไอ้สิ่งที่เขาทำอ่ะคืออะไร ปรากฏว่าระหว่างที่ ลืมตาขึ้นมาเห็น แกเห็นเป็นมือครับ
อื้อฮือ
เป็นมือสีขาวๆและมือนั้นตะปบมือแกปุ๊บ
ครับ อืม
ตะปบมือแกครับปุ๊บแกก็ตกใจลืมตาพอลืมตาขึ้นมาเสร็จปุ๊บ ทุกท่านครับสิ่งที่แกเห็นคืออะไรรู้ไหมครับ
ครับ
เด็กที่อยู่ในฝันแกที่ตาโบครับ
โอ้โฮ อืม
นั่งอยู่
ครับ
พอลืมตาเห็นปุ๊บประสานหน้าปุ๊บปรากฏว่าเด็กคนนั้นพูดว่า แม่ กระโดดเข้าใส่แกครับ
เออ
แล้วก็ล็อกคอแก
โอ้โฮ
แล้วก็เอาหน้าไปซุกครับซุกซุกหน้าแกแม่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 พี่เขาร้องกรี๊ดลั่นเลยลั่นห้องลั่นรถเลยครับ
เออๆ
ลั่นรถกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดพยายามกรี๊ดพยายามเด็กนะครับกอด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 
ครับ
แกรู้สึกว่าแกรู้สึกว่า มัน มันมีกลิ่นนะครับกลิ่นเหม็นๆที่มันแบบมันบอกไม่ถูกมันอบอวลไปหมดแต่ว่าเด็กมันพยายามกอดซุกแม่แม่แม่หนูคิดถึงแม่แม่แม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วกรี๊ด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  พอกรี๊ดเสร็จปุ๊บ สิ่งที่แกรู้สึกต่อมาก็คือ แกสะดุ้งตื่นครับ
ครับ
ดุ้งตื่นลืมตาขึ้นมา ทุกอย่างว่างเปล่า
อืม
พอทุกอย่างว่างเปล่าเสร็จปุ๊บแกก็นึกเอ้า กูฝันแล้วเนี่ย กูฝันแล้วเนี่ย ระหว่างนั้นแกก็เลยลุกครับปรับ ปรับเก้าอี้นั่งรถคนขับอ่ะให้ขึ้นมาตรงพร้อมขับเดิม
ครับ
ผมไม่อยู่แล้วเว้ยผมไม่อยู่แล้วปรับเสร็จปุ๊บปรับกระจกปั๊บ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 
อืม
พยายามลงสติ ลุกขึ้นมาเตรียมตัวจะถอยรถอะครับรถก็ติดอยู่แล้วใช่ไหมสตาร์ทอยู่แล้ว
ครับ
เสร็จปุ๊บปรากฏว่า แกเปิดไฟหน้ารถปลึ้ง ฉายเข้าไปที่ตึกอาคารพาณิชย์ห้าหลัง
อาๆ
สิ่งที่เห็นก็คือ พี่เนยนึกภาพตามผมนะครับ
ครับ
เป็นกระจก เป็นตึกที่มีกระจกชั้นล่างกระจกขุ่นๆเต็มไปด้วยฝุ่น
อืม
แล้วตรงที่แกจอดเป็นหน้าประตู หน้าประตูพอดีแล้วคล้องด้วยโซ่เก่าๆหญ้าขึ้นเต็ม
ครับ
แล้วพอแกถอยมาเสร็จปุ๊บแกมองเห็นป้าย หน้าประตูทางเข้า
อืม
เป็นอารมณ์เหมือนกับคลินิกหรือโรงพยาบาลขนาดย่อม
อืม
ของเด็กอะครับ
ครับ
ที่ถูกทิ้งร้างเอาไว้
อืม
แกก็เลยถอยรถออกมา
ครับ
พอเห็นแกเลยงั้นแกรีบถอยออกมาแกก็รีบขับเลย ตั้งแต่นั้นมาแกไม่ง่วงนะครับขับยาวถึงกรุงเทพ
ครับ
มาถึงบ้านอาบน้ำอาบท่าเสร็จปุ๊บ ก็ไปเจอลูกค้าไปเจอทีมงาน ก็เล่าเหตุการณ์ให้กับทีมงานฟัง
ครับ
ในกลุ่มทีมงานประมาณสิบคนที่นั่งอยู่ด้วยกันเขามีคนอยู่ในพื้นที่ตรงนั้น เขาก็เล่าว่าอ๋อตึกตรงนี้ใช่ไหมระหว่างทางนี้ใช่ไหมที่เป็นห้าห้องที่เป็นนี้นี่โยฉันบอกเออมันรู้ว่า โอ้พี่หนูคนพื้นที่แล้วยังไง มันคืออะไรวะกูเจออย่างนั้นแหละ ที่นั่นแหละเมื่อก่อนเนี้ยมีแต่คนไปรักษา แต่ก็ถูกจับได้ว่าเป็นโรงพยาบาลที่รับทำแท้ง
อื้อฮือ ครับ
แต่เขาถูกปิดไป
อืม
ที่ไปจอดตรงนั้นได้ยังไง
ครับ
คนขับรถประจำทางรถบรรทุกอ่ะเขาเจอหลอกประจำเลยระหว่างทางเส้นนั้นน่ะ
เออๆ
เจอเด็กบ้างเจอเด็กมาวิ่งตัดหน้ารถบ้างเจอไปจอดยืนฉี่เขารับยืนเยี่ยวข้างทางอย่างเงี้ย
ครับ
เจอเด็กมากระโดดเกาะรถบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย
อืม
ใครก็ไปจอดคัน บอกกูจะไปรู้กูง่วง
ครับ
นี่แหละครับนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี่คือระหว่างทางที่แก
เออ โอ้
ไปทำงาน location ถ่ายทำ
โฮ
โฆษณาที่จังหวัดหนึ่งทางภาคใต้
ครับ อื้อฮือ
ครับผม
คือ ส สิ่งพวกเนี้ยเนาะ แหมตัว
ครับ
ตัวผมเองแต่ก่อนก็ ก็ไปอย่างงี้ครับพี่ขวัญครับ เคยขายเสื้อผ้าแล้วก็ไปทางใต้
ครับ
อย่างเงี้ย แล้วก็จะมีประสบการณ์อะไรแบบนี้มา
ครับ
จะไปหลับตามปั๊ม แล้วก็จะฝันประมาณเนี้ย ฝันว่ามีคนมาขายพวงมาลัยพี่ขวัญ
ครับ
ฝันว่ามีเด็กเนี่ยมาขายพวงมาลัยเรานะ
อา ครับ
คือ คือตอนนั้นน่ะผมไปจอดที่ปั๊ม แล้วผมก็หลับเอนเบาะเหมือนกันเลย เหมือนกับพี่ท่านนี้เลย แล้วทีเนี้ยเราก็ในฝันเราบอกไม่เอา เด็กก็ยื้ออยู่นั่นแหละ ที่จะ จะ จะขายพวงมาลัยกับเรา
ครับ
สุดท้ายเนี่ยเขายื่นมือมาพี่ขวัญ
อืม
แต่เราปิดกระจกนะ คือเราแง้มกระจกนิดเดียวเพื่อให้ลมมันเข้า
ครับ
แล้วเราก็สะดุ้งตื่นพี่ขวัญ แล้วเราก็ เออ โล่ง มันเป็นฝัน ตอนนี้ผมก็ลุกจาก
ครับ
เอ่อ ตรงนั้นน่ะจะไปเข้าห้องน้ำ พี่ขวัญเชื่อไหมว่ามีพวงมาลัยแขวนไว้ที่
อะฮะ ครับ อา
หูช้างอะ หูกระจกข้าง ๆ อะ
อาๆๆอาๆๆ
แต่เป็นพวงมาลัยแห้ง ๆ พี่ขวัญ
โอ้โฮ
<chuckles> ครับ คืออันนี้น่ากลัวสุดอะ
เออ
น่ากลัวสุดอะจน
ครับ เนี่ย
เราเนี่ยไม่กล้าจะหยิบพวงมาลัยนั้นเอาไปทิ้งเลยอะ
คุณ
แบบกลัว ด้วยความกลัว
แล้วไง แล้วแล้วพี่ทำไง
เออ ก็ ก็ต้องหยิบอะครับพี่ ต้อง ต้องหยิบเอาไปทิ้ง แล้วก็ แล้วก็ไม่เข้าห้องน้ำเลย แล้วก็ขึ้นรถ แล้วก็ขับออกไปเลย แล้วเพื่อจะไปไปไปปั๊มอื่นดีกว่า
อื้อฮือ
อะไรเงี้ย แล้วก็ไม่กล้ามองกระจกข้าง
ครับ
ขับไปตรงๆไม่มองหลังไม่มองข้างตรงๆเลย
กลัวเจ็บ โอ้โห
เออเนี่ยเป็นประสบการณ์ทางใต้เหมือนกัน
โอ้เนี่ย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 
ครับพี่
เออแต่ว่าแต่ว่าอยากจะบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคนจะโดนจะเจออย่างนี้แต่ว่า
<chuckles> อืม
ถ้าเจอนี่ผมบอกนิดนึงตั้งสติดีๆนะครับตั้งสติดีๆนะเพราะบางทีแบบตกใจเกินไปขับรถอยู่เนี่ยหักหลบหักอะไรแบบระวังอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นนะครับ
ครับ อืมเนี่ยอันนี้สำคัญอันนี้สำคัญสุด
เหมือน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 ที่เขาบอกว่าจะเอาเป็นเป็นตัวตายตัวแทนอะไรอย่างเงี้ยครับระวังด้วยนะ
อ่ะ
ครับผมประมาณนี้ครับ
โอเคฮะ ขอบคุณมากๆนะพี่ขวัญนะที่สละเวลามาเล่าแล้วก็
ดีครับ ยินดีเลยครับพี่เนี่ย
ที่สำคัญวันศุกร์เออนะให้พี่ขวัญฝากนิดนึงอยากให้เข้าไปชมให้ไปฟัง
ครับ
นะเออในวันศุกร์นี้
ครับ
เอฟ เอ็ม Thailand นะพี่ขวัญเชิญเลยครับพี่ฝากหน่อยครับ
ครับที่ที่ กับรายการ Big Shock นะ ครับ Big Shock นะ
Big Talk
ที่ Big เอฟ เอ็ม Thailand นะครับ
ครับ
ก็จะมีออนทั้งสองช่องทางว่าจะเป็นทางจริงๆสามช่องทางแหละ
อืม
ทางวิทยุทั่วประเทศแล้วก็รวมไปถึงทาง แฟนเพจ Facebook Big เอฟ เอ็ม Thailand
ครับ
Big ที่แปลว่าใหญ่นะครับแล้วก็เอฟ
อืม
เอ็ม เลย นะครับทั้ง YouTube นะครับแล้วก็ทั้งแฟนแฟนเพจด้วย
ครับ
ขวัญจะออนประมาณสักสามทุ่มตรงเป็นต้นไปนะครับ
อ่า
จริงรายการมีแต่สองทุ่มกว่าๆนะหลังจบข่าวพระราชสำนักนั่นแหละครับ
ครับ
ยาวไปถึงเที่ยงคืนทุกคืนวันศุกร์ครับ
เออนะ
กับรายการเรื่องผีผี Big Shock นะครับมาคุยกับขวัญได้มีประสบการณ์ก็มาฝากไว้ได้นะครับ
ครับผม ครับผม ได้ครับพี่ขวัญนะ
ครับผม
อ่าวันนี้ขอบคุณมากๆครับพี่ขวัญแล้วก็
ครับ ยินดีครับ
อ่าฝากความคิดถึงไปถึงพี่โก้พิวด้วยอ่านะ
ครับผม
ครับผมขอบคุณมากนะพี่ขวัญนะเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงวันศุกร์ผมไปเล่าให้เออ
ได้ครับ ยินดีครับ โอ้
สลับกันสลับกัน
ยินดีเลยครับเราสลับกันแบ่งกันเนาะพี่เนตรเนาะขอบคุณพี่เนตรแล้วก็ขอบคุณพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอนด้วยนะครับทุกท่านด้วยนะครับคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ
ครับครับ ได้ครับ ครับผมครับ ขอบคุณครับพี่ขวัญสวัสดีครับ
สวัสดีครับ